สวัสดีครับสำหรับ warno ในคลิปนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการนำเสนอของสเปน Armed Force ครั้งแรกในเกม eugen นะครับ เอาตามตรงอ่ะ กองกำลังของสเปนเนี้ย eugen ไม่เคยทำกองกำลังของสเปนเลย มีมากที่สุดก็จะเป็นหน่วย อาสาสมัคร Free France ในเกม Steel Division 2 นะครับ ที่เราจะได้เห็นหน่วยของสเปนเข้าร่วมสงคราม แต่ทีนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ eugen อ่ะเขาได้ทำกองทัพสเปนนะครับ มาดูกันเลยว่ากองทัพสเปนอ่ะมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นเล่าประวัติคร่าวๆนะครับว่ากองทัพสเปนอ่ะหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2อ่ะกองทัพก็มีพวกเยอรมัน Panzer 4แล้วก็โซเวียตแทงอยู่ และจากนั้นในปี 1950 นั้นอ่ะก็ตอนที่modernize อาวุธอ่ะในช่วงแรกๆก็จะเป็นอาวุธของอเมริกา และหลังจากนั้นอ่ะก็ได้รับการช่วยเหลือจากฝรั่งเศสด้านอาวุธนะครับ ก็รถถังก็จะเป็นพวกแบบมีของจากฝรั่งเศสเยอะหน่อย แล้วก็ของอเมริกาก็อาจจะเป็นของเก่าๆ เพราะว่าเนื้อหาใน warno ก็จะเป็นปี 1989 นะครับ เอาล่ะสำหรับ division ที่เราจะเจอก็จะเป็น First The Armoured Division North Brunete นะครับ ก็ถ้าผมพูดผิดก็ขอโทษด้วยกันละกันสำหรับ division นี้ก็จะเป็น division รถถังนะครับ ในส่วนของ Logistics Tab ก็จะเป็นแบบ Standard เลยก็จะมีรถบรรทุก แล้วก็ Command Unit ใหม่ที่เป็นรถ APC แล้วก็จะมี Standard M577 อันนี้ก็เป็นรถบรรทุกขน supply ส่วนทหารราบนะครับ ก็จะมีทหาร Standard เลยของนาโต้ก็คือถือ Battle Rifle แล้วก็ปืนกล โดยอาวุธของพวกเขานั้นนะก็จะถือ c m s c Battle Rifle ซึ่งก็จะออกแนว G3 นะครับ แล้วก็ Machine Gun ก็จะเป็น MG42 ก็จะเป็นลุงหนวด Buzzsaw ที่เปลี่ยนมา Chamber กระสุน 7.62 ส่วนอาวุธ Anti Tank นะครับ เราก็จะมี Super Bazooka M65 และจากนั้นก็จะมี C90 CR โดยอาวุธตัวเนี้ยผมก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆของอิตาลีเลย ก็สำหรับผมอะผมคิดว่า หน่วยสเปนที่จะเข้ามาก็จะคล้ายๆกับตัว DLC อิตาลี ก็หนูลองยานะครับ ตัวสำหรับ War Game ก็ War Game ตายเพื่อให้ warno ได้วิ่งต่อไปจาก DLC ตัวนี้ ก็นี่ครับ Super Bazooka แล้วก็ MG42 ส่วน C90 C90 อะก็อาจจะคล้ายๆ Apilas ก็คือเป็นอาวุธใช้แล้วทิ้ง อาจจะมีค่าเจาะที่เยอะมาก อาจจะน้อยกว่า Apilas เล็กน้อย ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่า eugen เขาจะทำยังไง ก็ Fusileer ก็จะเป็นทหารประมาณ 9-11 นายเลยที่นั่งมากับ M13A1 หรือว่าจะนั่งมากับพวกรถบรรทุกก็ได้ ซึ่งหน่วยนี้ก็จะถือ Super Bazooka หรือว่าบางหน่วยก็อาจจะถือ C90 แล้วก็จะมี Command Squad ที่จะมี Smoke เข้ามาใช้ Sepadaro ก็จะเป็นหน่วย Engineer Squad ซึ่งจะมี 9 man strong นะครับ พวกนี้จะสามารถมาได้ 2 variant ก็คือตัวที่ถือ Satchel Charge แล้วก็ตัวที่ถือ M65 โดยตัวที่ถือ M65 ผมไม่ชัวร์ว่าตัวนี้จะ เหมือนตัว unit ของ 95 หรือเปล่านะครับ35 ก็ตัวเนี้ย แต่ว่าเป็น Super Bazooka ไม่ใช่ Recoilless Rifle ก็จะเป็นทหาร 10 นายที่โคลบ Super Bazooka เนี้ยสามารถใช้ยิงคนได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นแบบหน่วยที่ถือทั้ง Satchel Charge แล้วก็มี Super Bazooka ติดอยู่ด้วยก็เป็นไปได้ แต่หน่วยนี้ก็จะมี 9 นายเท่านั้น ตัวนี้มี 10 อันนี้ก็จะเป็นหน่วยสห standard สหซึ่งหน่วยสหนี้ก็จะมีรถ Military Police ด้วย ก็ สามารถ buff ได้ทั้งรถได้ทั้งคน มีรถให้ buff ส่วน Weapon Team นะครับ Standard เลยมิลาน1แล้วก็มิลาน2ซึ่งตัวรถมิลานที่จะขนมาได้ก็จะมีทั้งจี๊ปรถ shitbox ทั่วไป แล้วก็ตัว shitbox ที่ติดมากับมิลาน ตัว shitbox ที่ติดมากับมิลานนะครับ เราก็จะเห็นแล้วใน TKS ซึ่งจะเป็นรถประมาณนี้เลย ตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีปืนอาวุธป้องกันตัวจะยิงได้แต่ ATGM แต่ก็อาจจะมี smoke ให้ เพราะ eugen อ่ะไม่ชอบอเมริกา ดูอเมริกาเดี๋ยว M13 อ่ะ รุ่นอัปเกรดเกราะด้วยนะ ก็ไม่มี smoke ให้ใช้ แถมเกราะก็ไม่ได้เพิ่มด้วย ทั้งที่มันควรจะเพิ่มเกราะเนี่ย เพราะว่ารุ่น A3 มันเป็นรุ่นที่อัพเกราะ แต่ ทำไมไม่มีเกราะให้พวกเขานั่นแหละครับ แต่ว่าเขาเหมือนเอา smoke ออกด้วยนี่ smoke charge ออกเนี่ย แต่เกราะก็ควรมีอ่ะสัก2หรือ3เอาละส่วน ก็จะมี MG42 Machine Gun แล้วก็ Grenade Launcher Rack 40 มิลลิเมตรแล้วก็สามารถนำมากับ APC ที่ถือ GL ได้ Rack 40 แล้วก็จะมี 430 เกียบบ่อย ที่จะติด 20มิลลิเมตร Auto Cannon ก็ตัวนี้สามารถเอาไปเข้าตึก แล้วก็ไม่สามารถ target ได้ด้วย ATGM เพราะว่ามันเป็น Weapon Team เป็น Auto Cannon ด้วย เป็น unit แรกที่เป็น Auto Cannon แล้วก็ไม่ใช่ AA นะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็น unit ที่ popular มาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปทหารก็ ตัว unit card ก็จะเป็นหมวดสเตเฮมแล้วก็อาจจะมีทหารหน้าแบบปกติของ warno ส่วนแท็บปืนใหญ่ก็จะ standard เลยก็จะมีปืนคก 120มิลลิเมตรก็ Self Propelled Mortar ก็รถที่ขน mortar ได้เป็นของที่ดีนะครับ แล้วก็ M13A1 ก็ตัว Arty Tab อ่ะก็จะคล้ายๆของ 8 เลยก็ไปดูของ 8 นะ 8 Infantry 8 Infantry ก็ เนี่ยเราก็จะมี เดี๋ยวตัดอันนี้ก็จะมีรถ mortar ปืน M129 แล้วก็ M10A2 จากนั้นก็จะมี MIRS แต่ MIRS ของเราอ่ะผมคิดว่าน่าจะเหมือนของพวกเยอรมันก็ ของพวกเยอรมัน Second Panzer ซึ่งเป็นลา 2 เพราะว่า ดูจาก รูปที่เขาโชว์ก็จะเป็น 2 บ้อง หรือไม่ตัวนี้ก็จะออกแนวโมเดลคล้ายๆกับตัวของ DLC อิตาลีของ Wargame ที่จะเป็นตัวนี้ นี่นะครับ ส่วนรถถังจะพิเศษหน่อย ที่จริงไม่พิเศษหรอก เพราะว่าจะเป็นเวอร์ชันของ 5e Bandy ที่downgrade ลงมา เพราะว่า ตัวรถถังทั้งหมดอะแทนที่จะติด autocannon 20มิลลิเมตรตัวรถถังก็จะเปลี่ยนเป็นติดแค่.50 แทน ก็รุ่นแรกเลยก็คือ AMX 30E ใน 5D ก็จะเป็นตัวนี้เลย เราก็จะเปลี่ยนเป็น ไม่มี autocannon จะเป็นแค่.50 แทน ตัวนี้ผมก็คิดว่าราคาก็น่าจะลดลงมาถึง 15 point อาจจะราคาอยู่ที่ 65เฮ้ยอันนี้ลดไป 20 point เลย 65 ก็ลดมาลงมา 20 point อาจจะอยู่ที่ประมาณ 70 แล้วลูกปืนของเราก็จะเป็นลูกคีดส่วนรุ่นที่ดีเข้ามาหน่อย ก็เราก็จะเป็นลูก AP นะครับ Carry AP ลาวก็จะเป็นตัว MMX 30 EM1 ส่วนรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาก็จะเป็นตัว EM2 ก็จะเหมือนตัว MMX 30 B2 เลย แต่ว่าแค่เปลี่ยนจากปืน 20มิลลิเมตรเป็นปืน.50 แทน ก็ตัว B2 เปลี่ยนตัวนี้ ราคาผมก็คิดว่าน่าจะหายไปประมาณสัก 15 point ก็ เหลือประมาณ 110 ไม่ก็ 120 ก็ผมคิดว่า autocannon ถ้าลดลงอ่ะก็จะหายไปสัก 15-20 point อันนี้ผมคิดนะ อันนี้ของ War Game อันนี้แล้วก็จะมีรุ่นของ March to War March to War นะครับ รุ่น March to War ก็จะเป็นรถถังที่ติดแผ่น EI เข้าไป แต่ว่าเป็น ตัวรุ่น EM2 นะครับ ไม่ใช่ตัวของ Bundy ที่ Banus ที่มัน อึดขึ้น แล้วก็มี ไอตัว Electro Optical Dancer อะไรพวกนี้ก็พวกนี้ก็ผมคิดว่าก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แต่ว่าราคาก็ เท่าตัวนี้ เพราะว่ามันไม่มี ปืน autocannon มีแค่.50 แทน เอาละส่วนพวก Anti Tank Unit ก็จะเป็นตัว M105 ที่ติด ITO แล้วก็ BMRCC TOW 2ก็เป็นรถ APC ที่ติด TOW 2นะครับ ส่วน Recon เขาบอกว่าเป็นจุดขายเลย ก็ผมก็คิดว่าอย่างนั้น ส่วนทหารราบ Recon อ่ะก็2 man ที่คนหนึ่งอ่ะจะถือ Battle Rifle อีกคนหนึ่งถือปืนคา98 ที่ติด scope จากสงครามโลกครั้งที่ 2 Recon 4 นายที่มีแค่ Battle Rifle สามารถนั่งมากับจี๊ปหรือว่า Huey แล้วก็ Recon ที่เป็นตัว squad ใหญ่เลยมี 9 นายถือ MG42 แล้วก็มี Super Bazooka อยู่ด้วย ตัวนี้สามารถนั่งมากับรถ M13A1 อาจจะมีรถจี๊ปก็ได้แล้วก็ Huey แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดซึ่งเสียทหารมา1นาย แต่แลกมากับว่าคุณจะได้ C90R แล้วก็นั่งมากับรถ APC Dedicated Recon Vehicle เราก็จะมีรถ Radar Jeep Recon ก็ตัวนี้น่าจะเป็น Exceptional Optic มองได้ดี แล้วก็ VEC M1 VEC M1 ในนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ APC ที่ติดปืน 25มิลลิเมตรเช่นกัน ก็สำหรับผมอะถ้า eugen เขาใจดีนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะราคาไม่ถึงกับแลบเพราะว่าแลบราคาสูงมากสูงจนเกินไปนี่นะครับ ตัวราคานี้ 100 point ติด 25 Bushmaster 25มิลลิเมตรถือว่าเป็น autocannon ที่ดีแต่ว่าผมก็ไม่ชัวร์ว่าราคาจะเท่าไหร่นะ อาจจะ overprice แล้วก็อีกตัวก็คือตัว MML 90 Stat Cone เพราะว่าเปลี่ยนจากปืน 20มิลลิเมตรมาเป็นปืนแบบปืน 90มิลลิเมตรตอนแรกเขาจะใช้ปืน 20 มิล ส่วน Recon ก็ Recon ปกติ Recon Hall 30 point 40 point จะว่าไปอันนี้ก็จะมี M48 A5 E2 Recon ตัวนี้ก็จะเป็นตัว M48 A Cap เลยที่เราเห็นใน Division ใหม่ของ Division 6 Infantry ของอเมริกา ก็จะเป็นตัวนี้ซึ่งผมก็ถือว่าดีนะ แต่ไม่ชัวร์ว่าตัวนี้จะได้ National Guard หรือเปล่า อาจจะไม่มี Tag National Guard ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นรถถังที่ดีเลยนะครับ แล้วก็มี penetration ถึง 19 ด้วย ผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะตัดเรื่องกระสุนออกไปหรือเปล่า ก็อาจจะมี penetration ที่น้อยลง ส่วน AA Tab นะครับ ก็ไอตัวเนี้ยผมไม่ชัวร์ก็เป็น Auto Cannon 20มิลลิเมตรแต่ว่าผม search หาไม่ได้ ส่วนนี้ก็คือ Bofors 40 มิลก็ Standard Bofors ที่เราเจอกันในตัว Division ต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CE พวกนี้ก็ Bofors ส่วน Anti Air เราก็จะมี Roland 1 แล้วก็ Roland 2 ซึ่งตัว Roland 1อ่ะน่าจะเป็นตัว unit ใหม่เข้ามาเลยก็ Roland รุ่นแรกที่ยิงไม่ค่อยโดน ก็ถ้าใน War Game เราก็จะมี unit ตัวนี้อยู่นะครับ Roland 1 AMX 30 Roland ตัวนี้ เป็น guided missile ผมไม่ชัวร์ว่าของ eugen เขาจะทำให้เป็นเรดาร์หรือเปล่า อันนี้ก็ของเยอรมันจะเป็น Roland 2 แล้วก็ Roland 3 ส่วนนี้ก็จะเป็น Roland 1 ของฝรั่งเศส ให้เห็นภาพชัดๆนะครับ แล้วก็ twin แล้วก็ 35 มิล TOW gun ก็จะคล้ายๆของตัวนี้ เห็นบอกว่ามีใน First Canadian Division ด้วยแต่ว่า Canadian ผมก็ไม่อยากทำสักเท่าไหร่ เพราะว่าก็ไปทำเกี่ยวกับนิเกะซะส่วนใหญ่แล้วนะ ส่วนอันนี้เป็น Division ของสเปน ซึ่งถือว่าเป็น Division ของประเทศน้องใหม่เลยที่เพิ่งเข้ามาสำหรับค่าย eugen ผมก็เลยมาทำก็ตัวนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับตัวเนี้ย AA ของอิตาลี สดัมเอาละแล้วก็ SPD ก็ตัวนี้ก็จะเห็นใน War Game Red Dragon นะครับ Superior Game จริงๆ War Game แต่ก็นะ เกมนี้ได้ตายไปแล้วเป็นสปาด้าแต่ว่าของเราอ่ะ ของตัวสเปนก็จะติด M7 Sparrow ติดตั้งพื้น ตัวนี้ก็จะเป็น A ตั้งล้อ แล้วก็มีน่าจะมี 6 ลูก วิววิววิวก็เอาแต่นะ ส่วนเฮลิคอปเตอร์ก็ถือว่า standard ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ติด HOT จรวด missile แล้วก็จะเป็นรุ่นที่ติด 20มิลลิเมตร standard เฮลิคอปเตอร์ที่ไม่ใช่ gunship แล้วก็เครื่องบินของเราก็จะมี F4 ที่ modify ให้ติดระเบิดที่ดีขึ้น เพราะว่าเครื่องบิน F4 ของค่ายนาโต้ทุกลำเลย ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม F4 นะอ๋อ F4 ค่ายอเมริกาจะติดลูกน้อยที่สุด เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลใดสักเท่าไหร่ ส่วนประเทศที่เป็นอยู่ในนาโตจะติดระเบิดที่เยอะมากๆ ก็อันนี้นะครับ ซึ่งสำหรับผมผมคิดว่าสเปนที่เป็น DLC ด้วยก็จะติดระเบิดที่ดีเลยทีเดียว เอาละแล้วก็จะมี C17 ก็คือฟาร์มิลาน F1 ที่ modify สำหรับสเปน สามารถใช้ได้ทั้ง fighter แล้วก็ bomber มิลาน1นะ มิลาน1มิลานมิลาน1อันนี้มิลาน5มิลาน5 F1 ก็ตัวนี้ 2 ตัวมีอาจจะเป็นตัวนี้ อันนี้คือพวกที่เราจะเจอแล้วก็จะมี C15 C15 ก็คือ F18 ที่จะ introduce กับแคนาดา ก็คือถ้าคุณมี Soundtrack คุณก็จะเห็นตัว F18 ใน Division แคนาดาด้วย ซึ่งมันก็ตลกดีเพราะว่าตัวอเมริกาเองอ่ะก็ US Marine ก็ยังไม่เข้าทำให้เราไม่ได้เห็นทั้ง F14 แล้วก็ F18 แต่ประเทศที่เป็นพันธมิตรของอเมริกาเราก็จะเห็นพวกเขาได้ใช้แล้ว ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้ Maverick AGM 64E เป็น Maverick นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ใน DLC อิตาลีของ Wargame เหมือนกัน ซึ่งก็จะอยู่ในตัว Harrier นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ATGM ส่วนใหญ่ของ Warno ก็จะเจาะที่ 30 ส่วน Accuracy ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 50%อันนี้ก็ถือว่าจะเป็น Soundtrack นะครับ และทีนี้ก็จะมีเรื่องน่าเสียดายสำหรับพนักงานของ eugen ก็คือหนึ่งในพนักงานของเขาอ่ะก็เสียชีวิต ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า ก็อันนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวของ DLC First Armor ของสเปนก็จะเป็น Brunete นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อน ขอบคุณครับ